สักเห็นมาเป็นเหตุแก่เจ้าเย้าเจ้าเลียนทั้งหลายผู้นี้จงเสด็จลงมาเอาเครื่องสักการะบูชาพระขออันนี้ทอนเดิน วินาศตุก็จงให้หายอันตรายทั้งภายในและภายนอกแก่ฝูงกาทั้งหลายเท่าวันเดินดูลาเทพดาเจ้าตนหนึ่งอยู่ตาม ทิตาคเนสักเห็นมาเป็นเหตุแก่เจ้าเย้าเจ้าเลียนทั้งหลายพรุ่งนี้จงเสด็จลงมาเอาเครื่องสักการะบูชาพระขออันนี้ทวันเดิน วินาศตุก็จงหายอุปัตวะอันตรายแก่เจ้าสาตาเจ้าเลียนทั้งหลายพรุ่งนี้ดูลาเทพดาเจ้าตนหนึ่งอยู่เบื้องสักสินสักเห็นมาให้เป็นเหตุแก่เจ้าเย้าเจ้าเลียน ทั้งหลายพรุ่งนี้จงเสด็จลงมาเอาเครื่องสักการะบูชาพระโคอันนี้ทวันเทิน วินาเสตุจงหายอุปัตวะอันตรายทั้งหลายทั้งมวลแก่เจ้าซาตาเจ้าทรงเจ้าเทียนอันนี้ขอข้าเทินดูลา เทพดาเจ้าตนหนึ่งอยู่เมือง